สบายดีพี่น้องสบายดีบรรยากาศน้ำแรงพี่น้องจะเป็นกระชิตกดินระบาดอากาศดีพี่น้องมีกระชิม,มหดสวนให้แม่ได้พี่น้องเด้อเอาของฝากจากชิโนโมาฝากแม่เอามาให้แต่เพิ่นบนทันมาต้นาพี่น้องเพิ่นอยู่นาแล้วกระชิมหดอันนี้ให้เพิ่นสวนมักถั่วพี่น้องสวนมักถั่วสวนมักแตงหดสวนมักถววั่วให้เพิ่น กำลังใหญ่พี่น้องเลยกำลังใหญ่กำลังเริ่มใ nhảy มาฮดให้พันลายพันเห็ดหลายยีเพาะเห็ดชนมักแตงเห็ดห้างมาแป้งอันนี้เห็ดห้างแบบธรรมชาติเลยอันนี้ก้อนนทำไมเลี้ยงน้องอันนี้ก้อนนทำไมเลี้ยงน้องตัวเองฮันบ่ได้ฮดมันพี่น้องมันแดดไงไม่ค่อยได้ฮดมันก็เลยนะมันก็เลยบ่ออก เ,เอาคอมาต้อนไปเลยนะเอาคอมาผากไปเลยมากจากที่นองเลยเอนน้อยไอวันผามาเอนน้อยไอวันผักมากเขาละมาเผื่ไปอยู่คุณเพิ่นมาตาน่านไปเลยย,ยิงย,ยูน่าเท่าหรยายเพชรเพิ่งมานมาตานามโหสถอันนี้ให้เผื่อตาตาเพิ่งมาจะเอาคอให้เผ่อ บริลล์มาหอนแล้วนะเนี่ยูคนียวมาไั่งอือเจาพักกินนะไบื่ออะไรแบนั้นไม่าประคังแบบนันตัวอะไรไข่เลยไข่แล้ว มันสองเดือนก็ได้กินอะไรกันนะประมาณสองเดือนมันสองเดือนได้กินแล้วเดือนองไงก็เพิดมาขำเห,หมือนกันเนาะ Saben ก็สิตกเลยสิ มีห้อนเลยเลยขี่รถมาได้ผัก2องทเถื่อมันห่อนเราตกแรงมากอา,ากาศดี่อา,ากาศเย็นๆ เพื่อหมักแตงง่ายแล้วค่ะมักแตงเนาะประมาณอีกเดือนสองเดือนก็ได้กินแล้วนี่อีเพาะเพิ่นปลูกเองเพื่อเ็ดเพื่อเ็ดห้างเองเ็ดห้างกันเองตัดใหม่มาเ็ดห้างเองเพิ่มเป็นเพนื่อนอะไรท่านบรอยู่ซื่อเพิ่นดูดอก วิธีชีวิตพี่น้องปลูกกินเองพี่น้องปลูกขายน้ำแหละมันได้หลายก็ขายได้น้อยก็กินพี่น้องปัน่นปั่นพี่น้องน่ะพี่น้องหลายไปผกกักพนันต้อนพนี้น,อน,น,นนะอากาศดีเลย,ยนะตอนชุ่ชยๆนะฮ้อน,นเลยมันค่ำมากพอแล้วยิ่ง จะกัดมักแตกหน่อยนี่ใหญ่จะงนะกัดมักแตกหน่อยหวานน้องสาวเพิ่นฮดนฮดซอยเพิน่นอยู่นี่าานางสวัสดีน้องสาวเห่นนางน้องสาวคิงๆเลยน้องลา,งาลูกสาวลาดุเด้อบ่ได้อยู่ซื่อๆเด้อเพิ่นเด้อเห็นนั่นเห็นนี่นะแม่แม่สอนมาดิเ <laughs> บืดกับแม่ให้ แม่โหดอย่าเพชรเป็นซ้อนลูกอย่าให้ลูกเป็นคนดูคนมันกอดทำไมนี่แหละเพชรกำลังโป่งเนี่เออนาง<ะ>กำลังโป่งทำไมใ้นี่โอ้ขาอลิมนาชเชมชาไปมือแกงก่อนนี่ขาอลิกำลังโป่งฮะยี่แม่กินแล้วปะเออเก็บแกงชาเนี่นี่โอ้ยังหลายเดินทำไมบ่งเด้เนอนี่อยู่ทางในก็มีนี่โอ้ขาขา โอ้มีน้อนยามไหนกัน,นเ,น,เนาะคดน้ำในด้านน้ให้มันปง่งแกง่งโอ้นี่นอนใหญ่นอนนี่นี่นอนไดใหญ่เลยนี่นอนปักใหญ่นะโอ้คักคักคักโอ้มาหาเมื่อแกงเนาะเนาะอยากกินแขงน้ำไม่ไม่ก,กินแขงน้ำไม้โดดเลยโอ้คักอยู่ได้อยู่ได้ ดูแทและจะไหนกระดหนาแล้วนะจะไหน,นหอนยำนาเลยวนนี้แล้วลูกหนึ่งข้าวหนึ่งน้านแต่ละเมือ่อลูกหนึ่งข้าวแหมพอให้แม่กิน่นข้าว่างทวยกับเพิ่นนี่แหละ เเ็กกันท้อไม่แม่นมามาเลยนะขำมาะมันไก่ม็นั่งบุชอยเนะท่อสุดท่เนี่ยเวลาะเทถูกแล้วโอยบวอ่เงับอ่ะทุกคนโอ้ อย่าน้สน,นไหลนนจะได้หองาานน้ำไม้น่าะะรนะานน้ำไม้ังมงที่มาหาน้ำไม้นี่นยังไจะต้องไปไกลหรอัากพอดีน้ไมกันน,กนั่นแบนแบกเขากัด แบกั๊กเลยเนี่โอ้ใช่เดีบเหมือนกันเฮ้เอาไปลองเหนียบๆเหนียบ ให้ย <payment. smoke. S 1> ังกินหลามเลยไม่เย้แต่กินทัชควาชินหมูแเราชอบใส่นแรงยาไปกินได้ยังได้อใไม่าเย็นเย็นไทยเลย ข้าวปอบเลยในตินโอ้บุษบุญตายแล้วไปตนยเลยหากระวานหากระวานนะหากระวานใค่เป็เนี่ยเอไปเลยนี่ม่เดียบไปเลยนะมาเป็นขื่นแก่ไม่ได้เป็ื่อเขาก่ออะกันเย้มาเย้มา Ui, tháo thoát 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 để, thoát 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 ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามาก,กดสับสก,กห้ช่องกุ้งเบาลาวนี่ยเด้อพี่น้องสบายดีบาย